สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ วันนี้หลังจากเราเรียนทฤษฎีไปแล้วที่เป็นมาตราสะกดเอาตัวตรวจมีกี่แม่เอ่ย
แต่
แต่แม่และไม่มีตัวสะกดเรียงถึงแม่ใช่ไหมครับมาตราสะกดมีตัวอะไรบ้างเอาแม่ กอกาแม่แม่กง แม่ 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 ครับ แล้วก็ ถูกต้องครับทั้งหมดมี9มาตราก็คือ9แม่นะครับเอาวันนี้หลังจากเรียนมาเหนื่อยแล้วครูมีเกมให้เล่น อยากรู้หรือเปล่าเกมอะไร เกมตัวนี้ครูใช้รูปภาพด้วยก็คือพูดง่ายๆครูจะใช้สื่อที่เป็นบัตรรูปเพื่อใช้ในการเรียนการสอนนะก็คือครูจะมีรูปแล้วก็ให้ นักเรียนเนี่ยยกมือแล้วก็ทายคำตอบว่าจะเป็นรูปอะไรกันบ้าง นะครับซึ่งถ้าใครตอบถูกก็มาเขียนให้เพื่อนแล้วก็มาจัดทายว่ามาตรานั้นอยู่มาตราที่ไหน พร้อมแล้วเตรียมตัวนะพร้อมหรือเปล่า ดูรูปแรกกันจึ๊บรูปไหน ใครรู้ตอบยกมือเลยครับ มาตอบครับ กลองยาวถูกไหม ถูกต้องครับผมมือเขาหน่อย กลองยาว เราไปเขียนหน้ากระดานครับ ถูกต้องครับ กลองยาวเห็นไหม โกลโอโกลงโลอาโอยาว มีอยู่ในมาตราแม่ไหนบ้างกลองยาว คำไหนมาตราแม่กงหรือแม่กง คือคำว่าโกลโลโกลงถูกต้องเก่งมากครับต่อไปยาวล่ะอยู่ในมาตราแม่ไหน แม่โก ก็คือคำว่ายาวรวมเป็นก็คือทั้งกลองและยาวก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เก่งมากครับตบมือให้เด็กหญิงพลอยหน่อย ครับเอา พร้อมแล้วดูรูปที่สองแล้วกัน โอ้น่ากินมากดูรูปที่สอง ชี้ตอบครับเป็นชายที่ ถูกต้องครับออกมาเขียนให้เพื่อนหน่อย ลูกอม เพื่อนๆสะกดหน่อยครับลูกอมสะกดยังไง รอโอคอลูกออมออมถูกต้องครับลูกอม ลูกอมนี้ตัวไหนสะกดได้ ทั้งกอไก่เรียกมาก่อนกอไก่หนึ่งคำมอม้าหนึ่งคำก็คืออยู่ในมาตราแม่ โกและแม่ กงถูกต้องครับคำไหนอยู่ใต้แม่กงหรือแม่กงครับ ลูกถูกต้องครับ ต่อไปกงล่ะอยู่มาตราแม่ ครับ ถูกต้องครับเอาเตรียมพร้อมรูปที่3ครับ โอ้น่ารักดีแล้วผมตาดูเขาไว้ นี่รูปอะไร ตอบครับเดี๋ยวใช้พี่ตอบให้ก่อนตอบ กบเขียนง่ายๆสะกดให้เพื่อนฟังก่อน
กหกกหก
ถูกไหมถูกต้องครับลองเขียนดูนะครับกกก มาครับกบเห็นไหมตามตัวเลยกกกกอยู่ในมาตราแม่ ถูกถูกต้องครับตามตัว เอามาดูรูปที่สี่กัน โอ้เยอะอยู่รูปนี้ ติดของบอยนะครับ อาหาร รู้ได้ไงเป็นอาหาร เป็นสิ่งของที่รับประทานได้และมีประโยชน์นะครับ เรามาเขียนให้เพื่อนดูนะครับ โอเคครับขอบคุณครับเห็นไหมอาหาร เด็กหญิงโบยลองสะกดเลยไหมครับ
ออา
O R
โออา
R O R นหารเห็นไหมเวลาอ่านเราอ่าน เสียงนอหนูฉะนั้นก็แปลว่าอาหารตัวนี้อยู่ในมาตราแม่
น
แม่คนแล้วก็ออาล่ะ
โอเก้าอา
ถูกต้องครับเป็นคำระหว่างแม่กอกาและบวกกับแม่คนเป็นว่าอาหาร โอเคครับวันนี้สอนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ